ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะลูก ช่วงนี้เรามาหวัดดีกันทุกวันนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้หายคิดถึงนิชาว่างั้นนะคะอ่าไม่รู้จะคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ลูกค้าจะคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นนะคะ ลูกค้านะ ซึ่งเป็นไม้ก้านเหลืองนะคะ ลูกค้านะไม้ก้านเหลือง อ่าจะมีลูกค้าบางท่านที่ชื่นชอบไม้ก้านเหลืองนะคะ คือเวลาเราไปทำสีแล้วสีเขาจะสวยมากๆนะคะ จะเหมือนไม้สักเลยนะคะ ลูกค้า สีจะเหลือง เหลืองสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ น่าจะอยู่ที่หน้าสิบสองนะคะ ยาวยาวอยู่ที่ประมาณ คือยาวตัวนี้ถ้าไม่ได้ตัดหัวแบบอะไรทิ้งไปก็คือยาวสี่เมตรนะคะ ลูกค้านะ แต่ถ้าเราตัดหัวตัดอะไรไปก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ สามเมตรแปดสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ อ่าบางบางแผ่นก็ตัดหัวนิดหน่อยบางแผ่นก็อาจจะไม่ต้องตัดอย่างเงี้ยกรกรณีเนี้ยที่มันเข้าตรงเนี้ย เราก็คงจะต้องตัดทิ้งนะคะ ลูกค้านะก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสามเมตร เอ้ยไม่ใช่ สาม อ่า ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบสี่เมตรนะคะ ลูกค้านะถ้าตัวไหนที่ไม่ตัดอ่ะคือจะเหลือสี่เมตรนะคะ ลูกค้านะ อย่างแผ่นเนี้ยเราไม่ได้ตัดนะคะ แผ่นนี้ยาวไปนู่นเลยไม่ตัดเลยหัวสวยนะคะ เป็นบางแผ่นที่หัวเขาอาจจะมีแบบ อันนั้นนิดหน่อยเราก็อาจจะตัดนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ประมาณเอ่อ ครึ่งยกกว่าๆนะคะ ลูกค้า ศูนย์จุดหก นะคะ ลูกค้านะ ศูนย์จุดหก นะ แล้วก็ความหนาคือสามเซนเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ความหนาคือสามเซนค่อนข้างจะหนามากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หนาสามเซนกันเลยนะคะ มีทั้งหมดแปดแผ่นนะคะลูกค้า นี่นะคะหนาๆกันเลยนะคะ ลูกค้าดูความหนานะคะ มีทั้งหมดแปดแผ่นแล้วก็ การันตีความสวยเลยนะลูกค้านะ สวยทุกแผ่น อันนี้จะอยู่ อ่า อันนี้จะอยู่ข้างล่างนะคะ เราไม่ได้ ไอ้นั่นข้างหน้าให้ดูนะ นี่ขนาดข้างล่างยังสวยขนาดนี้นะลูกค้า ข้างหน้าจะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะ อันนี้จะ อันนี้ อันนี้ตัวหน้าแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้หน้าไม้แล้วนะคะ เนี่ย หน้าไม้ตอนที่ปูนะคะ จะสวยอย่างนี้เลย เนี่ยเอาไปขัดปรับใสหน่อยนี่สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยชุดนี้นะคะ ชุดนี้เรามาจัดเหมาจัดโปรกันแบบถูกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้เราขอแค่หมื่นเดียวนะคะ ลูกค้านะ หมื่นเดียวราคาไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ราคาไม่รวมส่งแปดแผ่นหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ลูกค้านะ โอเค จัดได้รีบจัดเลยนะคะ ลูกค้าถูกมากนะคะ ลูกค้านะ ถูกมากๆเลยค่ะสำหรับไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ โอเค ยังไงก็โทรหานิชานะคะ ลูกค้านะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ เบอร์เดิมนะคะ ลูกค้านะ สวยมากๆเลยนะคะ หนักมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยงามไม้หนักมาก ไม้ร้อยนะคะ บอกเลยว่าไม้ร้อยนะลูกค้า นิชาบอกไม้ร้อยนะคะ จัดกันเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ไม้สวยๆอย่างนี้หายากนะคะ ลูกค้า ไม้กันเหลืองหน้าสิบสอง สวยๆหนาๆไม่ค่อยเจอนะคะ ลูกค้านะ นานๆจะเจอทีน่าจะเจอแต่แบบบางๆนะคะ ไอ้ที่หนาสามเซนอย่างนี้โอ้ย ไม่ค่อยมีค่ะลูกค้า เอานะคะ ลูกค้ายังไงก็รีบเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย